พอพอวัยเด็กทำบิดเขาก็สิบวัยทีมงานสื่ออยู่ใช่หัววอยู่หันก็ถ่ายลงได้อะมองหันทีวันใหญ่มาชื่อคนนี้คือตางใจพอบางเจ็บอยู่หนีใช่ไหมคะเขานรอพอสิตบเพี่ยนเป็นคนดีบอกินเหล้าเมาสุราแต่สุดท้ายพอแห่งนาวก็เกาขันตัวทีมงานมาโดยตลอดว่าเผื่อไปเห็ดเวี้ยเผื่อไปนั่นน้ำขุมา เราก็ถึกพอตัวนะพี่น้องเยเนาะเปิดภาพขึ้นมาเมื่อนี้พี่น้องเยเนาะกะยังบทนันได้ออกไปทั้งนอกเลยพี่น้องเนาะอ่าพอดีเห็นทั้งอ้ายเพื่อนพี่น้องเลยเนาะลงคลิปสาวเตวมาให้เบิรงเนาะสาวเตวพูด จนหมดเปือกว่าซั่นเรื่องพ่อโอ้ยหยังดบดนีพี่น้องเอ้ยเนาะฮะเกราทักทายสบายดีสวัสดีครับพี่น้อง FC กันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะหนวแหงพี่น้องเอ้ยจังได๋ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องงบ่เวียดบ้านเฮาคือเก่าเนาะพบเจอกันเพื่อนน้องวตาพี่น้องเนาะนี่ละเบิ่งก่อนจินเนาะเออ เองห้ากระเนเมื่คืนนี่เมื่อคืนเบน้ากัดเป็นเป็นว่าพ่อเบบ้ไม้ดูว่าล้วนี้ไรอย่างว่าขายคนซุกกินเหล้าเมาชราพวเรากินเหล้าเราะกินเราบริกรเลยนาล้วกินจะกินกัธรรมดาโอแกยเพิ่นตัวออกไปเหตุวิ่งอั่รแหละแต่ทันมาเหมืนกัเมาเละเเลยนี่เขาก็หูเมื่อคืนนี่ก็ปุปผิงล้วงกระเซียแหละเอ้า<อ> มันทีมงานซื้อมามาฝากถุงนึงธำบิดเพิ่นเอาไปเครื่องนึงเด็กเด็กเพิ่นเอาปหมัดเลยหนูกเฮ็ดเฮ็ดทุกอย่างเพื่อครอบครัวแต่พอเป็นยังคือดงคือดึงลงเจ้าว่าจะเปิดน,นะจะเปิดกระโปรงอ<า>ลูกหรือดันใจกันใจพ,กใจพกอกระต้นกระต้น,ตนได้ธำบิตกระเจ้าทา่ามาตัวซิอู๊ดไซ อาหารสำหรับเฮายูเซก็ได้แต่พอว่าอยู่ในวานพนบนเทื่ยนลุงหันเผินก็ว่าโบยู่ถ้าอยู่บนนี้เผินยู่กระปุกแป้งนัวกระฮียอ่าหูยตีดห้องเลยเน่เอ้ยเนาะกระปุกแป้งนัวกระฮี่อะอ่ามัน ทีมงานชื่อไม่ให้กระเซียเรววา่าพีน้องเลยโอ้ยน้อจักรีว่าจังไดแล้วบาเวียดก็ได้บัดที่นี่กำลังพูวเข่าฮะเกอบกรเฮียเก <c ười> อบกรเฮียตลึงกลางกลางทีนัแล้วชีวิตขาดขาดความสุขน้ขาดกันได คือว่าวางหันคือว่ายิางง้มแย้มมีความสุขความนั่นอยู่หวนนี้หวยสกยัดความสุขแล้วฮะก็เป็นเมื่อคืนนี่เป็นเมื่อคืนนี่นอีกเนยเป็นเหล้าเม้าสุราโอเรากินเหล้าเราตะกินเราบม่ได้กินแล้วก็กินกัน<อ>กินกันธรรมดาโอ้แต่ตั้งแต่เพิ่นตัวออกไปเหตุวิยาทันแหละโอแต่ทันมากถึงกาเมาเละเทะเลยโหตะกี้เราว่าเราเคยเหตุวิยา เขาเลยไปบอกกบเพิ house, <T |ar|> ่นได้สาวนี้ว yeah, so so ่าต่อไปเขาสิบบตัวบอกอันยังใครแต่สิเป็นแนวใดก็ะยาเจ้าเป็นมากคอยสิบูเบิ้งถ้าจะโบเบิ้งไปบอกก็เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นตอบเจ้าอยจะคล่องที่เสียไปก็ไปใส่หไปไป เขาหูเมื่อคืนนี้เขาก็หูเมื่อคืนนี้ก็ปุ๊บปิ้งนัวกรัสเซียแหละมันทีมงานซื้อมากมาฝากตรงนึงทำเิดเผื่อาไปเครื่องนึ่งแต่ในเผื่อ,อาไปหมดเลยเจะคิดว่าเป็นแล้วเขาก็เพื่อนฉันแหละเพื่อ,เอเนเมาเละเ,เมาเรา,เาไปกินเค้กเมาก็รัวเนได้สัตว์ก็จ้าเป็นมาแต่ละเทีอหันซัมกาว,ว่าคนโบราณกินเขาเป็นพิละมาแล้วหิวก็เลยหูเป็นหย่อนยัง นั่งลูกเอาเพื่อนมาลูกเฮ็ดพอเป็นยังคือดงคือดึงลงเจ้าพอจะเพิ่นนะจะเพิ่นกระปพอตอยังล่ะผู้้ะลูกเด้อกระตู่พออยู่เลยเจ้าผู้แล้วลูกเด้อเดี๋ยว่อยไปเอานมมาให้เด้อนมอยู่รถอดเด้อไปไปหลินไปลูกไปสาเหตุลูกเขาคัดเขาสอบแต่พอตูเพิ่น นี่ออกห้างดิแต่นี่เพิ่นก็หูแบบทีมงานเห็นใ่ะหมนเพิ่นก็คัดกระสอได้เลี้ยนเนาะเลนนุนุ๊กคุนู๊มาลูกเปล่าในลูกหล่าลูกอ่มก็มคยแล้วคือไปจุมนกพ่อเบ็ดดีบาทนี่ตามใจเพิ่นตามใจลูกไม่ตามใจพ่อก็ต้นเดิมต้นแต่ามิด เจ้าท้าว่าผัวชิยุไสเอาหันสำหรับเฮายุไสก็ได้แต่พอว่าอยู่ในหวานพ้นบนเพื่อนลุงหันเพิ่นก็ว่าโบยู่ถ้าอยู่บนนี้เพิ่นยู่ถ้าทีมงานที่ซื้อดินบนเอื่นหันเพิ่นมาไปเขาวขึ้นได้แต่ตอนนั้นข้าสิบอยู่บนนี้ข้าวโหผัวเป็นแบบนี้ที่ป๊กที่มาเลือกดินบนนี้นะตามใจพ่อตามใจพ่อ ถามว่าพอสิบมาอยู่นั่แบบนี่นะเจ้าสิบอยูนี้เนี่ยถ้าหัวพอบพอยู่แต่ทำมิดเขาก็สิบอยูทีงาสนสื่ออยู่แท้ก็ยูหันก็ถ่ายดวงดามองหันเนี่ยทีวาญ,ญ่าากชื่อคนนี้คือตามใจพอบาเจ้า<พ>อยู่นี่ใช่ไหมนาพอซีปัี่ยนเป็นคนดีวกินเหล้าเมาสุระแต่สุดท้ายพ่อให้งนาวโกกาวทันตัวทีงานมาโดยตลอดว่า เพื่อนไปเห็ดเบียเพืนไปนั่งน้ำคูมาเขาก็ถึกพอตัวเจ้าเพเพื่นไปไปไ่ได้ไปอที่ดดนเลยครทีคิดว่าเจ้าพิษจังไงสีไปโทษตัวเองว่าตัวเองพิษพิษบุญได้การแรกจังวะเอากบพิษแล้วเขากั็ แกงเพื่อครอบครัวที่ว่าไปทําคือว่าคิดีดีก็ได้ดีบ่ดีก็ได้บ่เาแหละอตัวตัวเองตั้งแต่แม่นปาตัวเองว่ากันกันเด้อบ่ตาเด้อทกันเด้อเฮาบาดนีแต่เฮาเบิ่งระยะึ้นคลิปแล้วก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นเาคู่มื่นนอนขึ้นทุกคนก็คิดฮ้อนแน่เนาะเราก็บ่อยากเ้า นั้นหรกคว่าคืนหอดกะไปหอดกบองวาเอ้าน่าหน้านมเด้อมาเห็นเด้อสแกวเด้อไปลูอกอ่ะอุ้ยเอาถูกใจกันถูกันหรกถูกกันถูกกันถูกถเออนี่ถูกเป็นเด้อบ่เี้ไปเมียนเด้อเด้อไปเมีนเด้อเด้อเก็บย่หองคนเด้อไปไหวเด้อไปไหวเด้อแปถูกเป็นแล้วเฮ้ยเป็นแล้วอไป้องนถูกกินไ้อ เหนุใดนอสเทวมันเกิดขึ้นและวันนี้พน่ะสิบไมดูน้ำบอหรือว่าเหตุใดล่ะเฮ้ยม้ออีกั่วมาเพินไปเล่ยอตามภาษาพื้นแัก่อนโออแบบเราอยากไปเรื่อยๆกาเรื่องนี้มันก็แบบว่าคันเล่าเลา เล่าอาจสีไส้กล้องคิดตาที่ข่อยบอกนี่เล่าสีเอาจังได้ดีเนาะเลาเป็สีคิดตัวนี้เจ้าก็คิดว่าเราเพือพ่อบางเทือเล่าก็อาจสีคิดหอนเมียบางเทือเล่าเป็สีคิดว่าสิอยู่จังได้คิดจังได้จังได้เนาะมาเนาะเศร้าหรือแม่เท่าเหเพิ่นตั้งหลักไปนี่อันนี้ก็จะเป็นบุญยังเวาแล้วหวอลายเสียลายซี ก่นอนชิคิดอยู่จังไดจังได,งด,ดเฮ<ห>ดแล้วก็สิคิดวอดลูกฮอดเมีย,ย <S <S ออน้ำเห่นแล้วอย่าคิดว่าอยู่น้ำเมียนี่หมดวิจังไดนะพ้องเคโกะเขาเขาขึ้นว่าคนอายอายทุกอย่างเอาคนว่า,าชิบเอาแล้วเมียเมียคนนี้คนชิบเอาก็เอาคนใหม่กับจิกายาเพิ่มไปหาคู่เก้าแล้วเพิ่มอายอันนี้เราเบาเมนยเขาเบาถ้าพอวอกินเหล้าเม้าสุรานี่ชีวิตโกสิดีขึ้น พอว่าทุกอย่างที่มันกะห้ามาให้เมือม่อครบเมื่แล้วถะเกคือสีอายตอนนั้นนี่ครูไปไล่ใกล้ลูกใกล้กินพักได้หรกอเด้อไล่กนะินพักได้เราจะเขียอายพี่ชักหม่สืา,สาไ,ได้รืออะไรเนาะอกูเป็นเห่าบุู่เห่านี่โอ้ khóc qua không hai này không qua không không buộc mò ngay qua thầu cả tay nhân lầu lông cả tay nhân lầu cả nhau phò ị là cả na bào cả tay nhân lầu khi lầu mà là cả tắm tăm tay như bàn như coi cái nhân phần ị nó lấy bây giờ mới chín nó nghe hào ngay ngay khăn và hạt Luộc hạc lan, kai yo, nằm đục nằm lan, bụng kim, karam hoa. Anh nhoi xong nè, hằng nho mục kim bia kim bia kim nọ. Han bay akim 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 nọ. Han

Yeah. À, yeah. yeah, ba đi lại gọi em mày. À, ba yeah. <laughs> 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 mà à, đi lại gọi em mày. đi lại gọi em mày. Ba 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 đi lại gọi em mày. đi สบายดีท <that is German> ักน right? <that is amazing> <we> ี่เนาะได้เยได้เลยนี่เะแเจากกบเห็ดน่ะเห่อยนี่กวะแบกชิ้นนะเพื่อเอาออกไปเโอ้ท่านสมัยโดนนาะลงด้วยน็อตในนี่รบโออนี้นะอันน้ำมันไฟอยงนี้สลเซิลนี่นะตัวใหญ่ๆนะกับดอกไฟปุ้มลองตังดูมันยังดังอยู่บ่นี่ ลูกกิงระเบี้ยงก้อนหนึ่งหาสิพันต์มาตาเออโอ้ลมทั้งนั้นเนาะเวียงงานเขากคือเก่าเบียงเนาะอืออย่างนะ้นนะจับบอตาขึ้นสองคนพี่น้องไงเนาะอ่มื้อนี้อกว่าสิแล้วอยู่เนาะพี่น้องเไยในส่วนนี้เนาะในส่วนนี้อือ แล้วในส่วนนี้ก็คือสิพากันไปตัดเอ่อปาดเเนาะพี่น้องเฮือนน้องเวตาเพิ่นเบิดมือละมื้อนี้ก็ได้เนาะมื้อที่2พี่น้องเอ้ยเอมื้อที่2ลงมือเาเป็นเล็กเสเล็กอย่างนี้พออยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะบ่พอก็ได้ซื้อเพิ่มคือว่าอันนอันนี้นเอ้ยเนาะอืมได้อยู่ตัวนี้เนาะ cứ thưa bọc nó nóng nó, nóng nóng cái nóng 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 con, nóng nóng nó, nóng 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 Khỏi có vấn đề gần lẽo Không làm sự cướp đi. Không làm sự cướp cưới nhưng mà cướp cưới chăm sóc trời đọc khỏi bà Cứ bớt thuốc giang bà này Bớt cưỡng đấy lừa Bớt cưỡng lấy lửa pho Lo cả đài Để đưa út này, lo à. Mai đi, bà, bà. của bác Hà đã cương lụt bởi Khải <laughs> Khải chơi lậu. เออพี่ว่าจังได๋แลนี่อู่จักน้อตาเนาะจะถามแนวเก่าหลายนับไงบ่นี่น้อบ่ตานี่ไงแบบโจดางนี่นะี่เดี๋ยจดนี่จดที่ขางนี้นี่บ่ปะแต่ว่าน้ําเามันก็หลคือเก่าอืมแต่ว่าถ้ามือพวกหนาได้ะ เลเทเดี๋วอากดผูดได้เยากหาที่อย่าอืมได้จะเอาไปนั่นัดการเนาะมาเดี๋ยวจะทำฮะตนนี้ว่ามันนี่เนาะเก้ามขีแมก้าำขี่แมววะมีไอเตียงบ่พ่อไเจอยเพื่อนเพื่อนเนาะหาท โสดโธ่เนาะผู้เห็นกันเนาะแมวอะเรือเราเลี้ยงแมวเลยเออเจอกันกับอันไม่ค่าไม่คขาเห็นตอนนีมตลอดไดยโอ้โหความจริงเราจะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเดี๋ยวพอแล้วจะโมก้าเขาไปขายเขาเลยเอ้าโอ้โหความจริงเนี้ยอ้าขคอยถามเนะตะกี้เราใค่จะคอยไปเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเราโอ้โหแบบนี้เนย Cầm ừ. xin nén và thiên này đó <laughs> Thế Chầm như thế quay nó Thêm Thằng ta đang chọn phòng gần vô đại nó Cứ túc เออเออเออเด็พี่น้องเลยอือก็มาเห็นด้วยเนาะเป็นอะไรบ้างไอโจ๊กเนาะพี่น้องอือยังบอดีขึ้นอยู่บ่เห็นยุ่งนางกระปอดกระแป็นเลยนเออเออเออไนใดเนาะความเจ็บความเป็นพี่น้องเลยอือเจ็บยามเป็นเนี่นี่แหละทักนี่คือว่าแล้วยังท้าเวียกอยู่เนาะ จัดดูพป่นาะไงทะเลเกย์ะามาเลยนับมือเห้เนาะมือนี่คือ,อ,อว,คว่าไ,ไนบ้านมนีเปนเียมาถิดง,งานสชวนทุเรียนแบดเสียชีวิตช้ามันกระไรนี่เนาะเอีา,าขึ้นมาช่วงเราซยนะป่วยนักบวายหลวก็วลกลับขึ้นมาบ้านมันซองเออ มวยใครับมวยกลับบ้านเขาเลยมี่น้องเด้อประมาณนั้นแหละไปว่าะกลับบ้านเราอืมโอันนี้ขั้นใช้ขัดลุ่มโดยพอดีเลยเนาะโมออยากตัดเลยกลับมาบม้านเราไปที่เห็ดแน,นวดึงมันโดไข่กัวยากเหรอวะเนาะเพราะมันจีบอ, <c oughs> อดีจกกับกัวได้ไข่กวัวยิ่งใหญ่นอยู่เปจกัก ช่วยจะขวบคนมักเนาะจะขวบคนมั mm ้ง hmm. ช่วยไงกะคือว่าพี่น้องเลยอืมยิบซีเพิ่นแห่งเม่นมาถามอยู่ได้เห็นเนาะว่าฉันคือเวียนไปบ้านเฮือนสาวจอยนี่แล้วพี่น้องเลยมันยคย่าไปก็ได้ได้ไปไปจงหาผู้มีผู้กินหอดเราอยู่ได้อ๋อเออผู้พากันไปเร่นน้ำเล้วเนี่ยว่าฉันชุ่มเจ้าไปคือว่าพวกเนื้อหัวมวนกันสีเฉลียอายุว่าฉัน เออมันก็แบบโบเทาไปเกือบกับช่วงหนึ่งนะกับอย่างไรก็กับนายเพ้นนั่นเอ่อถึงมุ้เจ้าเข้าไปแล้วคือบบเห็นให้ไปสันพื้นเข้าไปคือให้โอ้ยน้องพี่น้องเนาะบัดแล้วอารมณ์ดีเนี่ยโบได้ให้กับเลาพี่น้องเลยเออฮะแต่คือชีวานั่นนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะพอได้ยิ้มในหัวเพราะพี่น้องยืดซี่ลืมพี่น้องเลย เกิบภาพบรรยากาศตอนแดดแสงคือว่าเจิอจ้ดแห้งหรือบาดท,ที่นี่เนะาะใช่ตัดเล็กให้ทั้งบาตา้าพินตะกอนี่็นองนนออเลยเนาะนะคเด้วยพี่น้องด้วยนาะงคิดขอตัวลำลาพระจากตะกอนพิดาลาดประการใดขอโทษขออภัยใ่เวลาเนาะใช่นี่ตา,า,ากอนพี่น้องสะบายดี